The Voice Kids Thailand สองพันยี่สิบ พบกับการต่อสู้ด้วยเสียงร้องของนักร้องรุ่นจิ๋วแบบ สาม คนในหนึ่งเพลงกับรอบ Battle
ช่วยหน่อยอย่ามาควานได้ก็สวยช่วยช่วยหน่อย ช่วยเธอไอเนี่ยตัวกันแบบตัวตัว ไม่เกี่ยวก็จะใช้เวลาไม่ต้องร้อนตัว ไม่ต้องแลมา
คือถ้าเกิดว่าซอยนี้มีสามคนนี้คุมนะ ผมผมไม่เข้าผมยอม เห็นแล้วอยากมีลูกแล้วครับแล้วก็จะเริ่มให้ลูกเนี่ยรีดไถเงินเพื่อน
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย
คือร้องไห้ เปิดรูปดูได้เล็กน้อยคิดถึงค่อยๆดีขึ้นทุกวัน
เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย
เธอใน
ร้องไห้ได้รู้บางวัน
ก็กลั้นแทบตาย
ดีขึ้นมาแล้วบ้าง
แค่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
การนำเสนอเนี่ยสร้างสะพานเชื่อมโยงอารมณ์ได้อย่างดีผมต้องขอบอกอีกหนึ่งครั้งว่าขนลุกจริงๆแล้วก็อยากจะถามพี่กบว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
และความหนักใจของโค้ชทั้งสี่เมื่อต้องเลือกผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
คือจะพูดว่าอย่างนี้ครับ ทำไมเครียดวันนี้
ผมขอเลือก เป็นคนเดียว ที่ใส่ชุด
คุณว่านคุณช่วยเวลาพี่อีกสักห้าวินาที
ถึงเวลาที่โค้ชแหม่มต้องเลือกแล้วครับ
พี่แหม่มเลือก
เชิญเลือกเลยครับ
ไม่เลือกเลยแม่
แกล้งบ้า
ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มสี่สิบห้านาทีทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก